แสนเหนือ
อีสานเหนือโชติบางแสนนะครับผม
โอ้โหวันนี้ วันนี้มาแบบเรียกเรียกพี่เลยนะวันนี้นะ วันนี้เกมเกมเป็นของเราช่วงยกไหน
ช่วงได้แตกครับประมาณยกสามครับ
ได้แต่ ยกสามนะจังหวัดนั้นสอบสอบไหน
ศอกขวาครับ
ใส่สอบไหนสอบนี้นะโอ้โห
สองแผลเลยอะเลือด
เลือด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 ยังมีอยู่เลยนะโอ้โหแต่เราก็แตกเหมือนกันใช่ไหม
แตกครับ
แตกแตกที่หัวยกห้า
เอาเราเราแตกยกไหน
ยกห้ายกห้าตอนยกห้า
ห้าครับ
ยกห้า
ครับ
พอได้แตกปุ๊บเนี่ยเรามั่นใจเลยไหม
มันมั่นใจเลยครับ
มั่นใจเลยใช่ไหม
ครับ
มันเพราะอะไรถึงมั่นใจขนาดนั้น
เพราะว่าเขานี่เริ่มอาการเขาออกนะครับ
อ๋อ
แล้วเขาก็แรงต้านเขาไม่มีแล้ว
อ๋อรู้เลยใช่ไหม
ครับ
ยกไหนที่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 โอ้ยกสามยกสามยกยกเดียวแล้วยกชี้ชี้ตาด้วยนะเพราะสองยกก่อนหน้าที่จะมาถึงยกสามเนี่ย
ยกสามได้ ครับ ครับ
เป็นรองเขาประมาณกี่ช่วงตัวพี่พร
สี่หนึ่งครับผม
โอ้โห
สี่หนึ่งห้าหนึ่งครับไม่ห้าหนึ่งด้วย
รู้ไหมรู้ไหมเนี่ยว่าเป็นรองเยอะขนาดนั้น
ไม่ รู้รู้รู้ผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
บอกบอกอยู่ใช่ไหม
ผมบอกว่ายกนี้ น้องอ้นต้องเดินนะเราไปลองแล้วยังไงก็ต้องเดินแต่ก็อย่าลืมศอก
เออเออ โอ
ผลสุดท้ายเขาก็ทำได้ทำได้ดังใจจริงๆออกไปถึงก็ศอกแตกเลยผมเห็นแล้วว่าแตกแล้ว
้ โอ้สองเตรียมมาจากค่าย
ศอก ดอกแรกดอกที่ว่าออกเข้าเดินเข้ามาปุ๊บก็ศอกดับก็
เออ เหรอ
แตกเลยดอกนั้นดอกเดียวก็เกมพลิกเลย
เกมพลิกเลย ตอนนั้นรู้เลย
น้องน้องเขาเห็นแล้ว
แล้วแล้วแล้วคู่ชกเขาก็เหมือนกับอ่ามีอาการแผ่วด้วยใช่ไหม
นี่ลูกพี่ใหญ่นี่
โอ้อีสานเหนือ
ยกสองยังบ่นอยู่เลยครับว่าถอยแล้วเกิน
ทำไมนะฮะ อ๋อเหรอ
อืมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงบอกเออแบบเปิดแผลเดิม
อ๋อ
อ่ะเขาก็มีแผลเดิมอยู่
อ๋อ อ๋อเขามีแผลที่แตกอยู่ใช่ไหม
คือคือไม่มีอะไรจะสู้เขาได้อะถ้านอกจากแผล
เออเออ นอกจากแผล
ใช่
นอกจากศอกเลย
เขาแรงไงเขาแรงมาก
เอ้าอีสานเหนือ
อาวุธมวยเป็นรองนะ
ครับอาวุธมวยเป็นรองแล้วช้าด้วยช้ากว่าเขา
ถ้าเกิดสมมติว่าสมมติว่าไม่ได้ไม่ได้ศอกเนี่ย
ทีแรกผมว่าดึงกันถอยเยอะ
เหนื่อยไหม
ไม่ไม่ได้ดึงราคาเลยแบบ
ผมว่าดึง
เหนื่อยไหม
ถอยแบบ
เหนื่อยเหมือนกันใช่ไหม
ลงล่างด้วยอย่างเงี้ยแบบพฤติกรรมเดิมอ่ะ
อ๋อ แล้วยกสี่ช่วงช่วงช่วงต้นต้นยกนี่มันเกิดอะไรขึ้นเออมีเสียงเชียร์จากท่านรองท่านรองมานะ
อาชีพทางนู้นนะครับ
เราไม่ได้ลูกถีบล้มจังหวะนั้นเลยใช่ไหมเพราะว่า
ใช่
ดอกดอกนั้นคือลิเกเลิกแล้ว
เออ เหมือนกับพอถีบล้มปุ๊บลิเกเลิก
ก็ลำบากอะ
ลิเกเลิกเลยใช่ไหมชนะกี่ครั้งแล้วเนี่ย
มวยของผม พวกนี้เก่งมาก
เพิ่ง
ชนะกี่ครั้ง
เพิ่งมาชนะครับ
ไฟที่แล้วแพ้เฉียบขาดขึ้น
ไฟแล้วไฟ
เอ้า
ที่แล้วแพ้พี่
ลิฟต์ขึ้นลิฟต์แพ้เฉียบขาด
แพ้แพ้ใคร
พี่เฉียบขาด
แพ้เฉียบขาด
คาใจไหมนี่ เมื่อวานนี้เฉียบขาดเขาชนะมานี่ฮะมีโอกาสได้เจอ
อย่าอย่าพึ่งเลย
ใคร
อย่าเพิ่งเลยครับเฉียบขาดอย่าอย่าพักผ่อนพักผ่อน
เยอะพักพักไว้ไว้ก่อนนะฉีดตัวก่อนเนาะ
เอาก่อนเรียกก่อนเรียกก่อนเรียก
เลี่ยงก่อนเลี่ยง
พิกัดเท่าไหร่โชคดีที่สุดเนี่ย
ก่อน
ร้อยแปดร้อยยี่สิบเก้าได้ครับ
ร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
คือร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยเจ็ดก็ได้ครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดทีประมาณนี้นะร้อยเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเลยนะว่ามีผู้ช่วยโบเตอร์อยู่ตรงนี้อยู่
คงที่
ก็ได้ไปเสนอเสียบงเสียโบ๊ทไง
ครับ
เอาล่ะครับ ผมวันนี้ชนะแล้ววันนี้มอบของขวัญชิ้นนี้ให้ใครบ้างเนี่ยอาชีพ
อาชีพหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทเลยเหรอ
ได้อาชีพหนึ่งแสนบาทครับ
ตั้งแต่ยกไหนอะพี่
เฮ้ยนี่หนึ่งแสน
ได้อาชีพแต่หมดยกสองได้อาชีพจากเสียโชติสี่หมื่น
เออ เออ
แล้วจากทวีศักดิ์เล็กหนึ่งหมื่นแล้วก็พี่แดงหมาไอพี่แดงหมาแดงหมอชิด
หนึ่งหมื่นเป็นห้าหมื่น ครับ ครับ
บอกว่าห้าหมื่นเป็นแสน
ห้าหมื่นเป็นแสนเลย
แสนนึงครับอาชีพแสนบอกน้องตั้งแต่หมดยกสองแล้วว่าน้อง
โอ้
ต้องมีพละกำลังนะในการต่อยเพื่อเอาเงิน
เหรอ แล้ว
ตรงนี้มีแรงฮึดเขาก็ทำได้
เคยได้เยอะขนาดนี้ไหมเนี่ยชกมวยมาเนี่ย
ยังยังครับ
ยังครับนี่ไฟแรกครับ
ก็ไปนี้แสนสูงสุดเท่าไหร่ก่อนหน้านี้
สูงสุดก็ แปดหมื่นครับ
โอ้เพิ่มอีกสองหมื่นนะน้องนะงวดต่อไปก็เป็นหมื่นแสนห้าแสนหกไปเรื่อยเอาเงินแสนไปไปไปยังไงเนี่ยไปทำอะไร
ไปฝากแล้วก็แบ่งให้แม่ด้วยครับ
อ๋อเออเป็นเด็กกตัญญูมาก แบ่งให้พ่อให้แม่นะเงินที่ได้เก็บค่าไอ้นี่มานะเอาละครับขอบคุณใครบ้างเอาบอกได้เลยเอา
ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ผม
อ่ะ เออ
วันนี้ผมทำได้แล้วครับ
ครับ โอ้โห อีสานอีสาน อีสานเหนือ
อีสานเหนือ
ครับ
อยู่จังหวัดไหน
อยู่กาฬสินธุ์ครับ
เอ้าอ๋อเออใช่ใช่
แต่ไปซ้อมที่ระนองครับไปโตที่ระนองครับ
เอ้า อ๋อโตที่ระนอง
ทั้งหมดครับสามคนบุเรงนองเพชรกาก้า
เออ ครับผม
อีสานเหนือคนอีสานหมด
อ่า เอาละครับ พี่โชติครับ เอ้า ฝากเป็นมาติดตามค่ายมวยโชติบางแสนหน่อย เอ้า บอกกันเลยครับพี่
ก็ขอบคุณ
วันนี้
FC ทุกคนครับ
ครับ
เราก็จะทำต่อเนื่องครับ เพราะว่าบางครั้งก็มีแพ้มีชนะครับ
เออ ครับผม
อย่าว่ากัน
โอเคครับ
แต่เราทำเต็มที่แล้วครับ
ครับผมเออเอาเอา
ใช่ครับใช่
แน่นอนครับค่ายโชติบางแสนออกมาแต่ละตัวสู้เต็มที่ไม่ต้อง
เอาเอา เออ เต็มที่นะ
มีแพ้มีชนะได้
ไม่มีอะไร
ครับผม
ครับ
ถ้าเห็นคนนี้ก็ต้องเห็นคนนี้ด้วยนะ เอาละแค่ยินดีด้วยครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับโอเคครับ
อีสานเหนือโชติบางแสนนะครับผม